อัปเดตข่าวสารตื่นรู้จักรวาล กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีกุมเล่นแร่แปรธาตุแสงอาทิตย์ ในระหว่างการย้ายเข้าสู่ Aquarius Soul Alchemy เป็นเรื่องดีที่จะทบทวนกฎธรรมชาติและคุณสมบัติการเล่นแร่แปรธาตุสำหรับระยะปัจจุบันนี้ เพื่อไตร่ตรองถึงวิธีการที่ทรงพลังและมีประสิทธิภาพที่สุดที่เราสามารถมีส่วนร่วมด้วยและนั่งสมาธิกับองค์ประกอบตามธรรมชาติของอิทธิพลของจักรราศีสุริยะเพื่อกระตุ้นศักยภาพทางจิตวิญญาณสูงสุดของเรา ขั้นที่ สิบสอง ราศีกุม สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง สิบเอ็ด มีนาคม ทีมการเล่นแร่แปรธาตุ การคูณคุณธรรม ธาตุอากาศคงที่ บวก รูปแบบทางเรขาคณิต สามเหลี่ยมชี้ขึ้นด้านบนแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยเส้นแนวนอน ความสัมพันธ์ของดาวเคราะห์ ดาวยูเรนัสและโลโก้สุริยะ โลหะเล่นแร่แปรธาตุยูเรเนียม สตาร์เกต ประตูชั้นในและเกาะคาวาย ฮาวาย และทางเชื่อมใต้ดินสู่ทางใต้ของฝรั่งเศส มอนเซกู ความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเป็นตน อวตารหรือจิตใจเนอร์ไวนิกของโซโลโกสบอดี้ตัวสีขาว สิบสอง ดี ของอวตารคริสิสคลื่นสีขาว สิบสอง ดี ของชั้นที่สามของโซโลโกสอัลเฟโทบอดที่เชื่อมต่อกับจักรที่ สิบสอง ฟังก์ชันอัลเฟโทบอดคือการเชื่อมต่อจากเอิร์ธต่อในโลฐานที่ส่งพิมพ์เขียวแสงของเหลวแพลตินัมสำหรับร่างกายดาวมันซันของอัลเฟโทไครสต์เมื่อเปิดใช้งานเพื่อเรียกใช้กระแสรังสี สิบสอง ดี Earth Star จะอยู่ใต้เท้าประมาณ หก นิ้วและเชื่อมต่อกับฐานของ สิบสอง ดี Priestess ชีมันเชื่อมต่อกับมิติที่ สิบสอง ในไทม์ไลน์ในอนาคตและเป็นรังสี สิบสอง มิติแห่งจิตใจของพระคริสต์เมื่อรังสี สิบสอง ดี ถูกเปิดใช้งาน เปลวไฟไทรแอดที่ปราศจากพระเจ้าอธิปไตยหรือ Threefold Finder จะถูกจุดขึ้นภายในศูนย์กลางของฐานแนวนอนของโลก สิบสอง ดี ซึ่งสนับสนุนความต่อเนื่องของความก้าวหน้าที่ปลอดภัยผ่านวงจร Ascension ระหว่างการปลดปล่อยดาวเคราะห์ของโลก การรับใช้พระองค์คือรางวัลในตัวมันเอง กฎของชาวราศีกุม ข้อเท้า แขนขาท่อนล่าง หน้าแข้ง จิตวิญญาณของเลือด ระบบไหลเวียนโลหิต กระบวนการทวีคูณเกี่ยวข้องกับการดูดซับแสงสุริยะพริซึสภายในที่เข้มข้น ซึ่งจะกระตุ้นพลังทางจิตวิญญาณของคุณธรรมและจริยธรรมที่สูงกว่า ซึ่งส่งพรมาสู่ผู้อื่นและสู่สิ่งแวดล้อม ซึ่งเกี่ยวข้องกับ Aquarian Soul Alchemy มันเกี่ยวข้องกับกระบวนการเล่นแร่แปรธาตุที่เพิ่มความประณีตที่มุ่งเน้นและประสิทธิผลที่มีพลังของจิตสำนึกเกี่ยวกับแสงอาทิตย์ของแต่ละบุคคลอย่างมากในฐานะที่เป็นขอบเขตอิทธิพลที่มีพลังซึ่งแสดงออกผ่านแหล่งกำเนิดแสงทางจิตวิญญาณทางชีวภาพที่เป็นตัวเป็นตน พระคริสต์มักถูกใช้เพื่อแสดงแนวคิดการเล่นแร่แปรธาตุของชาวราศีกุมที่ว่าพระเจ้าทรงเป็นเจ้าแห่งการคูณ ซึ่งสามารถดำเนินการได้อย่างไม่สิ้นสุดผ่านพลังทางจิตวิญญาณของแหล่งกำเนิดแสงภายในของคนกลาง หนึ่งที่ทวีคูณเพื่อให้บริการแก่ผู้อื่นหรือเสนอพรอันศักดิ์สิทธิ์ หากต้องการเพิ่มจำนวนบางสิ่ง สิ่งแรกนั้นจะต้องได้รับพรตามกฎธรรมชาติของพระเจ้า โดยความตั้งใจอย่างจริงใจที่จะมอบบางสิ่งให้กับผู้อื่นอย่างเอื้อเฟื้อ เช่น การถวายบริการอันศักดิ์สิทธิ์ในการรักษาทางจิตวิญญาณที่เกิดขึ้นเอง หรือการช่วยเหลือเพื่อประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่กว่าของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อเพิ่มพูนบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะเสนอให้เป็นพรอันศักดิ์สิทธิ์และเป็นของขวัญแก่ผู้อื่นอย่างเสรี แต่ด้วยของประทานจากพระเจ้าในการทวีพรอันศักดิ์สิทธิ์เมื่อแสดงให้เห็นผ่านแสงสว่างภายในของพระคริสต์ ยิ่งมีความรับผิดชอบมากขึ้นในการรักษาแนวปฏิบัติอันศักดิ์สิทธิ์และความซื่อสัตย์ส่วนบุคคล เช่นเดียวกับธีมของการเล่นแร่แปรธาตุแสงอาทิตย์ของชาวราศีกุมพรจากสวรรค์จะทวีคูณพลังทางจิตวิญญาณอย่างมากในโลกวัตถุนี้ ซึ่งทวีคูณความยากลำบากนานาชนิดไปพร้อมๆ กับการเพิ่มขึ้นของผู้วิพากษ์วิจารณ์และผู้ว่า ดังนั้น ของประทานแห่งการคูณจึงมาพร้อมกับบทเรียนทางจิตวิญญาณอันยากลำบากมากมายในโลกนี้ เช่นเดียวกับเมื่ออยู่ภายใต้การโจมตีทางวิญญาณอันมืดมน เราต้องดำเนินการในแนวที่ถูกต้อง การกระทำที่ถูกต้อง และด้วยความซื่อสัตย์เสมอ ไม่ว่าผู้อื่นจะพูดหรือคิดอย่างไร ในระหว่างขั้นเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นี้ บันทึกของกระแสชีวิตก่อนหน้านี้ในเลือดกำลังได้รับการชำระให้บริสุทธิ์จากบันทึกบรรพบุรุษกรรมที่สะสมไว้ ด้วยเหตุนี้ เลือดจึงกลายเป็นจิตวิญญาณภายในเคมี ทำให้เกิดพรอันอุดมสมบูรณ์คุณธรรมทางจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์และของประทานจากพระเจ้าอย่างมากมาย นี่คือเหตุผลที่ผู้พิทักษ์เรียกวิญญาณของพระคริสต์ว่า เป็นคุณลักษณะคริสติกของคุณธรรมทางจิตวิญญาณอันทรงพลังที่ทำหน้าที่เพิ่มพูนพระพรและความอุดมสมบูรณ์สำหรับทุกคนที่สัมผัสกับมัน กระบวนการคูณเกิดขึ้นใกล้กับจุดสิ้นสุดของรอบผลงานชิ้นโบแดงประจำปีของการเล่นแร่แปรธาตุทางจิตวิญญาณ โดยเคลื่อนผ่านกลุ่มดาวทั้งหมดและกฎการเล่นแร่แปรธาตุของพวกเขา นี่เป็นสถานะเชิงสัญลักษณ์ที่พระคริสต์ทรงสามารถนำสารพื้นฐานใดๆ และเพิ่มเป็นปลาและขนมปังจำนวนมากเพื่อเลี้ยงผู้หิวโหยและประทานพรแก่พวกเขา โดยการเข้าถึงแก่นแท้ทางจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ แสงทางจิตวิญญาณมากมายจึงไหลเข้ามาและเป็นพรแก่สภาพแวดล้อมจากหัวใจคริสตัลอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งทำหน้าที่เป็นสัญญาณแสงของเหลวภายในตัวดวงอาทิตย์เพชรดังนั้น ชะตากรรมอันศักดิ์สิทธิ์สำหรับมนุษย์เทวดาคือการปลุกพระคริสต์ภายในของพวกเขา และเพิ่มความอุดมสมบูรณ์และพระพรให้กับทุกคนที่สัมผัสกับมัน เช่นเดียวกับสำหรับบุคคลที่รวบรวมแสงสุริยะอันเป็นสารอินทรีย์ของมัน หลักการนี้เป็นเกี่ยวกับการรับใช้จิตสำนึกกลุ่มของจิตวิญญาณโลกในการแสดงออกสูงสุดของการขึ้นสู่สวรรค์ทางจิตวิญญาณที่เตรียมไว้สำหรับมนุษย์ทุกคนในเวลาหรือสถานที่ใดๆ ซึ่งเป็นเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ส่วนตัวของพวกเขาที่จะรวมตัวกับพระเจ้าอีกครั้ง ในการเล่นแร่แปรธาตุแบบดั้งเดิม ใช้เพื่อเพิ่มพลังทางจิตวิญญาณของศิลานักปรัชญา การเปลี่ยนโลหะพื้นฐานให้เป็นทองคำและเงินบริสุทธิ์ กระบวนการเล่นแร่แปรธาตุของการทวีคูณนี้เป็นเหตุการณ์สำคัญในการเดินทางสู่สวรรค์ทางจิตวิญญาณ เนื่องจากเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดใช้งานและความสามัคคีของพระคริสต์ภายในและวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ควบคู่ไปกับการขยายจิตสำนึกที่นำเรากลับมารวมตัวกับพระผู้เป็นเจ้าสามพระองค์อีกครั้ง ในขณะที่การเปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาติของร่างที่เบาของมนุษย์ได้โผล่ออกมาเป็นดาเมนเซนที่มีอำนาจสูงสุด กฎแห่งการสั่นสะเทือน ความสัมพันธ์ทางโหราศาสตร์ ราศีกุม ราศีพิศอซิต ออทรินัสดาวยูเรนัส โลโก้สุริยะอากาศ ชปรายและเซสิบสอง อัลฟิทอลไมน์ของอัลฟิทอลบอดี้ รอยัลสตาร์โฟมานฮอต กฎธรรมชาตินี้อธิบายหลักการที่ว่าทุกสิ่งมีการเคลื่อนไหวคงที่และไม่มีสิ่งใดอยู่นิ่ง และทุกสิ่งจะสั่นสะเทือนในอัตราที่เร็วขึ้นหรือช้าลง และยังหมุนด้วยซึ่งก่อให้เกิดอัตราการสั่นสะเทือนของความถี่ ในและนอกเหนืออาณาจักรวัตถุและในอาณาจักรที่ทุกสิ่งเป็นพลังงานที่มีสติคือกฎแห่งการสั่นสะเทือน ทุกสิ่งในจักรวาลของเราประกอบด้วยชั้นของความถี่การสั่นสะเทือนที่ซ้อนกันตลอดมิติมิติเป็นไทม์ไลน์ พลังงานคือจิตสำนึก แต่ละมันจะหดตัวหรือขยายเพื่อรักษาหรือเพิ่มอัตราความถี่ของมัน กระบวนการที่ความเร็วหรือช้าของพลังงานหดตัวกลับไปยังจุดศูนย์กลางของสนามแหล่งกำเนิดคืออัตราการสั่น การรวมกันของทั้งรูปแบบของการสั่นสะเทือนในการหดตัวและความเร็วการสั่นที่ขยายตัวเป็นสิ่งที่กำหนดอัตราความถี่ของพลังงานและสรรพสิ่งทั้งหมด หากอัตราการสั่นสะเทือนของความถี่ลดลงต่ำกว่าหรือสูงกว่าระดับความรุนแรงที่กำหนด ประสาทสัมผัสพื้นฐานของมนุษย์จะวัดไม่ได้หรือมองไม่เห็น สิ่งแรกที่สำคัญที่ต้องเข้าใจก็คือ สิ่งที่มีอยู่ ไม่ว่าจะมองเห็นหรือมองไม่เห็น เมื่อแยกย่อยออกเป็นรูปแบบที่เรียบง่ายที่สุดและเป็นพื้นฐานที่สุดแล้ว จะประกอบด้วยอัตราการสั่นสะเทือนของความถี่ ในระดับสูงสุดและระดับต่ำสุด จะมีการปรากฏที่ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งทั้งหมดเกิดขึ้นที่ออกเทปที่แตกต่างกันของการสั่นสะเทือน โดยแต่ละรายการมีลายเซ็นที่มีพลัง คุณลักษณะ และคุณภาพของการสำแดงเป็นของตัวเอง สิ่งสำคัญคือต้องตระหนักว่าสสาร ร่างกาย และพลังพิเศษทุกชนิดสั่นสะเทือนตามความถี่ของมันเอง และการสั่นสะเทือนนั้นจะถูกขยายอย่างมากเมื่อถูกกระตุ้นด้วยความถี่เรโซแนนซ์ที่คล้ายกันหรือเข้ากันได้ การสะท้อนพลังเชิงบวกของชีวิต เช่น พลังทางจิตวิญญาณแห่งความดี พลังแห่งความกตัญญู พลังแห่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไข จะขยายคุณลักษณะเหล่านี้ผ่านการสั่นพ้อง และด้วยเหตุนี้ จึงทำให้ร่างกายหลายมิติของเราแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก การสะท้อนผ่านบุคลิกภาพอัตตาที่ไม่มีระเบียบวินัยซึ่งแสดงออกถึงพลังเชิงลบของความกลัว ความโกรธ ความคับข้องใจ และการต่อต้านสิ่งที่เป็นอยู่อย่างหุนหันพลันแล่น จะขยายเสียงที่ไม่ลงรอยกันแบบเดียวกันเหล่านั้น ซึ่งขยายการรบกวนที่มีพลังซึ่งก่อให้เกิดการอุดตันภายในร่างกายหลายมิติของเรา เราสามารถเรียนรู้ที่จะใช้กฎข้อแรกของจิตเพื่อเปลี่ยนความคิดเชิงลบของเราเพื่อเปลี่ยนสภาพจิตใจของเราให้เป็นสภาวะบวกที่มีการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น การมุ่งความสนใจไปที่สภาวะความรัก เชิงบวก และความถี่ที่สูงขึ้นด้วยความพยายามในการใช้เจตจำนงส่วนบุคคลเพื่อเปลี่ยนไปสู่การสั่นสะเทือนที่มีความถี่สูงขึ้น เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางจิต หลักการนี้อธิบายว่าความแตกต่างที่เกิดขึ้นระหว่างการปรากฏตัวของระนาบของสสาร พลังงาน จิตใจ และจิตวิญญาณเป็นเพียงผลจากการสั่นสะเทือนที่แตกต่างกันในระดับความถี่ ยิ่งพลังงานของบุคคลสูง อัตราการสั่นสะเทือนความถี่ที่บุคคลจะรวบรวมและโต้ตอบด้วยบนระนาบหลายมิติก็จะยิ่งสูงขึ้น ในมิติที่สูงกว่าในอัตราการสั่นสะเทือนสูงสุด อัตราและความรุนแรงจะเร็วมากจนอาจดูเหมือนว่า Entity กำลังร่อนอย่างง่ายดายแต่ไม่เคลื่อนไหว เหมือนกับวงล้อหมุนอยู่กับที่ที่ดูมั่นคงอย่างสมบูรณ์แบบ และที่ระดับการสั่นสะเทือนต่ำสุด วัตถุจะเคลื่อนที่ช้ามากจนดูเหมือนนิ่งสนิทและเคลื่อนที่ไม่ได้ ระหว่างสถานะทั้งสองของการมีอยู่นี้ การสำแดงที่ไม่มีที่สิ้นสุดทั้งหมดเกิดขึ้นที่ออกเทปที่แตกต่างกันของการสั่นสะเทือน แต่ละอันมีลายเซ็นอันทรงพลังที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง กฎการสั่นสะเทือนได้รับการขยายด้วยความสำคัญของตำแหน่งใน Universal Time Matrix ของเรา และการกำกับดูแลขั้นสูงสุดโดยโลโก้สุริยะที่กลับมา กฎนี้ปรากฏเป็นผู้พิทักษ์ทิศทางทิศใต้ในสถาปัตยกรรมเสาซึ่งประกอบเป็นด้านหนึ่งของทิศหลักทั้ง สี่ เอ็น เอส อี ดับเบิลยู ซึ่งวัดในวงจรเวลาของจักรวาล นี่คือสาเหตุที่ฟอร์มัลไฮด์ได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้พิทักษ์แห่งทิศใต้ และเป็นหนึ่งในทิศทางที่สำคัญที่กำหนดไว้ของ For All Stars สติคืออัตราความถี่ พลังงานคือจิตสำนึกและหดตัวหรือขยายเพื่อรักษาหรือเพิ่มอัตราความถี่ กระบวนการที่พลังงานเร็วหรือช้าหดตัวกลับไปยังจุดศูนย์กลางของสนามแหล่งกำเนิดคืออัตราการสั่นสะเทือน นอกเหนือจากอาณาจักรวัตถุและไปสู่อาณาจักรที่ทุกสิ่งเป็นพลังงาน ก็คือกฎแห่งการสั่นสะเทือน กฎธรรมชาติสากลที่ระบุว่าไม่มีสิ่งใดคงอยู่ ทุกอย่างเคลื่อนไหว ทุกสิ่งสั่นสะเทือนซึ่งก่อให้เกิดอัตราความถี่ ยิ่งการสั่นสะเทือนต่ำ การสั่นสะเทือนก็จะยิ่งช้าลง ยิ่งการสั่นสะเทือนสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งสั่นสะเทือนเร็วขึ้นเท่านั้น ความแตกต่างระหว่างการแสดงออกทางร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และจิตวิญญาณนั้นเป็นผลจากระดับพลังงานหรือความถี่ที่ต่างกัน ในขณะที่ความรู้สึกกลัว ความเศร้าโศก และความสิ้นหวังสั่นไหวในอัตราความถี่ที่ต่ำมาก ความรู้สึกรัก ความสุข และความกตัญญูจะสั่นไหวเร็วขึ้นมาก สติคือความสั่นสะเทือน พลังงานความรู้สึกหรือการสั่นสะเทือนประกอบด้วยและเชื่อมโยงกันเพื่อสร้างรูปแบบการสั่นสะเทือนที่ชัดเจน ซึ่งจะถูกส่งและรับทันที โดยไม่มีแนวคิดเรื่องอวกาศหรือเวลาเมื่อถูกปล่อยออกสู่อวกาศอันกว้างใหญ่ของจักรวาล การสั่นสะเทือนของจิตสำนึกไม่ได้จำกัดอยู่เพียงเวลาและสถานที่ แต่มีอยู่นอกเวลาด้วย มีคุณสมบัติมากมายของความถี่การสั่นสะเทือนที่มีอยู่ในชั้นจิตสำนึกที่มีอยู่ทั่วจักรวาล ทุกสิ่งในจักรวาลของเราประกอบด้วยความถี่การสั่นสะเทือนหลายชั้น หากอัตราของการสั่นสะเทือนนั้นลดลงหรือสูงกว่าระดับหนึ่ง ประสาทสัมผัสพื้นฐานของมนุษย์จะวัดไม่ได้หรือมองไม่เห็น ซึ่งหมายความว่าอยู่นอกเหนือความสามารถของประสาทสัมผัสพื้นฐานทั้งห้า เช่น อัตราความถี่ที่มีอยู่นอกสเปกตรัมแสงที่มองเห็นได้ หากเราไม่สามารถมองเห็นหรือรับรู้ถึงความถี่ของการสั่นสะเทือนในและรอบตัวเราได้ นั่นไม่ได้หมายความว่าไม่มีการสั่นสะเทือนหรือความถี่เพราะคุณไม่สามารถรับรู้ได้เป็นหน้าที่ในการเปิดใช้งานร่างกายที่สว่างฝ่ายวิญญาณของเราผ่านกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ที่กระตุ้นการรับรู้ทางประสาทสัมผัสที่สูงขึ้น ซึ่งทำให้มนุษย์มีความสามารถในการมองเห็นหรือรับรู้ถึงความถี่อันเดือดดาลที่มนุษย์คนอื่นอาจมองไม่เห็น สิ่งแรกที่สำคัญที่ต้องเข้าใจคือทุกสิ่งที่มีอยู่ ไม่ว่าจะมองเห็นหรือมองไม่เห็น เมื่อแยกย่อยออกเป็นรูปแบบที่ง่ายที่สุดและพื้นฐานที่สุด จะประกอบด้วยอัตราความถี่ มาเริ่มพิจารณาแนวคิดนี้ด้วยการดูบางสิ่งที่เรียบง่ายเหมือนกระดาษแผ่นหนึ่ง เมื่อคุณหยิบมันขึ้นมาและมองดู มันดูเหมือนจะเป็นวัตถุแข็งที่คุณสามารถสัมผัสได้ด้วยประสาทสัมผัสพื้นฐานทั้งห้าของมนุษย์ในการเห็น สัมผัส รส กลิ่น และการได้ยิน หากคุณฉีกมุมเล็กๆ ชิ้นหนึ่งแล้ววางไว้ใต้กล้องจุลทรรศน์ คุณจะพบว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนไปเป็นรูปแบบที่แตกต่างจากเมื่อคุณถือมันไว้ในมือหรือวางบนโต๊ะ เมื่อสังเกตอย่างใกล้ชิดจะพบว่ามีความเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน การเคลื่อนไหวที่คุณเห็นนั้นมาจากสสารขนาดเล็กจิ๋วหลายล้านรูปแบบที่ประกอบกันเป็นแผ่นกระดาษ ซึ่งเรียกว่าโมเลกุล ทุกสิ่งในโลกของเราที่คุณสามารถสัมผัสได้ด้วยประสาทสัมผัสพื้นฐานทั้งห้าของมนุษย์นั้นประกอบด้วยโมเลกุลเล็กๆ เหล่านี้นับล้านล้านล้าน ทีนี้ลองนำหนึ่งในโมเลกุลเหล่านั้นมาวางไว้ใต้กล้องจุลทรรศน์ที่ทรงพลังกว่ามาก และเมื่อคุณมองผ่านเลนส์ คุณจะพบว่าดูเหมือนจะมีการเคลื่อนไหวจากภายในโมเลกุล การเคลื่อนไหวนี้ถูกสร้างขึ้นโดยสิ่งที่ชุมชนวิทยาศาสตร์กระแสหลักรู้จักในชื่ออะตอม ซึ่งแยกย่อยและวิเคราะห์เพิ่มเติมประกอบด้วยโปรตอนซึ่งอยู่ที่ศูนย์กลาง และอิเล็กตรอนซึ่งโคจรรอบโปรตอนอยู่ตลอดเวลา ทำให้เกิดรูปแบบการสั่นสะเทือน ทุกสิ่งที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นทางกายภาพและที่มองเห็น หรือไม่มีอยู่จริงและมองไม่เห็น ล้วนมีการเปลี่ยนแปลงของอะตอมและอนุภาคย่อยของอะตอม ปริมาณที่แตกต่างกันของแต่ละรายการเมื่อนำมารวมกันจะก่อให้เกิดรูปร่างหรือพลังงานต่างๆ ซึ่งเป็นตัวกำหนดรูปแบบหรืออัตราของความถี่ในการสั่นสะเทือน ปรากฏการณ์ทางกายภาพทั้งหมดที่สามารถมองเห็นได้ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่จับต้องและวัดผลได้หรือในกรณีของวัตถุ ขึ้นอยู่กับปริมาณเฉพาะของส่วนผสมย่อยอะตอมแต่ละรายการ โครงสร้างย่อยอะตอมเหล่านี้จะกำหนดว่าสิ่งที่ถูกสังเกตนั้นเป็นของแข็ง ของเหลว หรือก๊าซ ปริมาณจำเพาะของอนุภาคย่อยของอะตอมเหล่านี้รวมกับอัตราการสั่นสะเทือนยังเป็นตัวกำหนดว่าจะสามารถสัมผัสได้ด้วยประสาทสัมผัสพื้นฐานทั้งห้าของมนุษย์หรือไม่ ไม่ว่าจะมีรูปแบบใดก็ตาม ทุกสิ่งที่มีอยู่ ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ย่อมประกอบด้วยอัตราการสั่นสะเทือน กล่าวอีกนัยหนึ่ง สิ่งที่คุณเห็นในชีวิตฝ่ายเนื้อหนังไม่มั่นคงเท่าที่ควร มันคือมวลพลังงานที่สั่นไหวทั้งหมด รูปแบบการสั่นสะเทือนของถังกลม ทุกสิ่งที่มีอยู่จะต้องสร้างขึ้นจากจุดศูนย์กลางของจิตสำนึกสากลซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดดั้งเดิมของการสั่นสะเทือนนั้น แหล่งกำเนิดของพระเจ้า ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของสหภาพทั้งหมดเป็นที่รู้จักของผู้คนมากมายในโลกของเรา จิตสำนึกสากลนี้เป็นแหล่งกำเนิดของพระเจ้าของทุกสิ่งที่เป็นอยู่ เคยเป็นหรือจะเป็น แม้ว่าจะมีการอ้างอิงถึงด้วยวิธีต่างๆ มากมาย ไม่ว่ามนุษยชาติจะตั้งชื่ออะไรก็ตาม แต่มันก็ดำรงอยู่และปรากฏอยู่ในรูปแบบบางอย่างในทุกคนและทุกสิ่งเสมอ เราแต่ละคนในฐานะปัจเจกบุคคลเป็นส่วนสำคัญแต่เป็นส่วนหนึ่งของจิตสำนึกของพระเจ้าสากล และรวมกันเป็นส่วนหนึ่งของการสั่นสะเทือนของจิตสำนึกสากลทั้งหมด เช่นเดียวกับหยดน้ำที่เป็นส่วนหนึ่งของและประกอบเป็นร่างของน้ำในมหาสมุทร นอกจากนี้ยังมีสนามสั่นสะเทือนหลายชั้นที่ลดขนาดลงเป็นรูปแบบที่เล็กลงของอาณาจักรกาแล็กซี สุริยะ ดาวเคราะห์ มนุษย์ สัตว์พืช และธรรมชาติของโลก การรวมกลุ่มทั้งหมดของสนามจิตสำนึกโดยรวมที่สั่นสะเทือนและเชื่อมโยงกันอย่างมีเอกลักษณ์เข้ากับการสั่นสะเทือนของจิตสำนึกสากลโดยรวม มนุษยชาติและทุกสิ่งในจักรวาลของเรา ในรูปแบบพื้นฐานที่สุดของเรา ดำรงอยู่ในรูปแบบของการจัดเรียงความถี่การสั่นสะเทือนที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งแต่เดิมสร้างขึ้นจากจุดศูนย์กลางของการรวมกัน ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดพระเจ้าดั้งเดิม เพื่อเป็นเกียรติแก่การเปลี่ยนไปสู่ Aquarian Soul Alchemy ซึ่งควบคุมกฎการสั่นสะเทือน และอวตารของพระคริสต์สีขาว สิบสอง มิติ หรือความคิดเนอร์แฟนิกของโลโก้สุริยะ ข้อเสนอของเราคือการทบทวนสำเนาบล็อกก่อนหน้านี้อีกครั้ง Aquarian Soul Logos Dragon ที่บรรยายถึงโครงการ Aquarian Meridian โครงการ Aquarian Meridian สำเนาเสียง ครอบครัวที่รัก พลังร่วมกันที่เพิ่มขึ้นในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี้นำเสนอประเด็นบางประการเกี่ยวกับการบูรณาการทางจิตวิญญาณและความซับซ้อนรอบดวงตาที่สามของเรา และดวงตาโบราณของผู้ก่อตั้งตริซิสในการมองเห็นทางประสาทสัมผัสที่สูงขึ้น ในการมองเห็นหลายชั้น ความสามารถทางประสาทสัมผัสที่สูงขึ้นของเรามีหลายชั้น ซึ่งค่อนข้างครอบคลุมผ่านการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณระดับใดก็ตามที่เรามีในร่างกาย ร่างกายที่เบาของเรา หรือโครงสร้างทางพันธุกรรมของเรา เมื่อเราพูดถึงตาที่สาม มันเป็นมากกว่าประตูมิติที่หกและมิติที่เจ็ดที่อยู่ในสมองของเรา มันเข้าไปในชั้นหลายมิติและเอกภพฮาร์โมนิคอทั่วทั้งคอมเพล็กซ์สากลไปในแนวขนาน แล้วออกสู่จักรวาลนอกเหนือจากเมทริกซ์เวลาสากลนี้ และเข้าสู่อวกาศอันไม่มีมิติซึ่งขณะนี้เป็นนิรันดร์ มุ่งเน้นไปที่ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับการทำงานของดวงตาที่สามในใจกลางสมองซึ่งมีพลังงานคู่ที่นำมาซึ่งความขัดแย้งและจำเป็นต้องนำมาสู่ความสมดุลที่มีพลัง เราเข้าใจว่าสิ่งกีดขวางทางจิตวิญญาณทุกประเภทถูกวางไว้บนของมนุษย์ เช่น กรงไพเนียนและการบิดเบือนประเภทอื่นๆ การกลับด้านแดและชั้นความถี่เทียมถูกวางเพื่อรบกวนการสั่นสะเทือนของความถี่ส่วนบุคคลของเรา และจำกัดการมองเห็นทางประสาทสัมผัสที่สูงขึ้น ทั้งหมดนี้ครอบคลุมการสนทนาตามหัวข้อของเราในขณะนี้ โดยรู้ว่าพลังงานคู่หรือพลังงานที่หลากหลายทั้งหมดที่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง สามารถนำไปใช้เพื่อแปลงเป็นการสังเคราะห์การทำงานที่สูงขึ้นและการทำงานของการมองเห็นทางประสาทสัมผัสที่สูงขึ้นของเรา เราเลือกดวงตานิรันดร์ของพระเจ้าโบราณที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับเรา ขณะที่เรานำการใช้กฎธรรมชาติอย่างชาญฉลาดมาสู่การมีส่วนร่วมอย่างมีสติ เราก็นำการสังเคราะห์ขั้วอย่างมีพลังมาสู่สิ่งที่มีสองซีก แต่ทั้งสองซีกนี้ทำงานร่วมกันโดยรวมเป็นหนึ่งเดียวภายในกลุ่มตาที่สาม ในช่วงเวลานี้ เราได้นำความเข้าใจนั้นออกมาในการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณกับต่อมไพเนียนและต่อมใต้สมอง ซึ่งทำหน้าที่เป็นสองซีกของสมองของเรา และผลิตและกระจายการหลั่งฮอร์โมนของไมเคิลและแมรี่ภายใน นี่คือขอบเขตของการแสดงออกตามแบบฉบับของคริสตชนสูงสุดซึ่งไปถึงการรวมเป็นหนึ่งหรือการรวมลำดับชั้นภายในสมองของเรา ทั้งทางร่างกาย มีพลัง และจิตวิญญาณ การกระตุ้นไข่มุกทำให้เกิดการทำงานขั้นต่อไปของศูนย์พลังงานกะโหลกศีรษะและสมอง ซึ่งเกี่ยวข้องกับการแสวงหาและความรู้ในการบรรลุความจริงทางจิตวิญญาณของบุคคล กลุ่ม และกลุ่มของเรา ความจริงทางจิตวิญญาณของต้นกำเนิดทางจิตวิญญาณของเรา ดังนั้น ศูนย์พลังงานในสมองของเรากำลังเผชิญกับสิ่งที่ฉันรู้สึกอยู่ในปัจจุบัน ความเครียดมหาศาลจากความพยายามของแรงกดดันทางจิตภายนอกที่ก้าวร้าว การคุกคามทางอิเล็กทรอนิกส์ สงครามจิตวิทยา และการหลอกลวงด้วยแสงแก๊สที่อยู่บนเทอร์โบขณะที่สนามแม่เหล็กพังทลาย พลิกกลับ และเปลี่ยนตำแหน่งของมัน ซึ่งเห็นได้ชัดว่ากำลังเกิดขึ้นในระดับหนึ่งของความเป็นจริงในขณะนี้ ประเด็นการรับรู้สำหรับฉันคือการตระหนักรู้ทางกาแล็กซี่มากกว่าความเข้าใจในสิ่งที่เราถือเป็นเทมอเพลตกลุ่ม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสถาปัตยกรรมที่เปลี่ยนแปลงของการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์และรูปลักษณ์ของพระมารดาแห่งจักรวาลของเราในการเรียงสับเปลี่ยนอันศักดิ์สิทธิ์โซฟีอานิกทั้งหมดของเธอ และการสร้างซุปเปอร์แม่เหล็กในเสียงสุริยะ เสียงนิรันดร์ เสียงแรกเริ่มของพระมารดาของเราที่ฟื้นฟู กลับมาทางเราในการเปล่งแสงอันศักดิ์สิทธิ์ของเราเอง ผ่านการทำให้เป็นวิญญาณและการทำให้เป็นแสงอาทิตย์ของสตรีของเรา นี่เป็นการกระตุ้นทางจิตวิญญาณที่เข้มงวดอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในขณะที่เราแต่ละคนถูกผลักดันให้แสวงหาความจริงที่มีอยู่ในตัวเรา ภายในการต่อสู้ของจิตวิญญาณภายในที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเราเพื่อเรียนรู้ความจริงที่แท้จริงที่ถูกซ่อนไว้จากเรา เพื่อเรียนรู้ความจริงที่แท้จริงเกี่ยวกับจิตวิญญาณของเรา จิตวิญญาณของเรา และสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์และถูกต้องในจักรวาลนี้ ดังนั้น เรากำลังเข้าสู่ช่วงใหม่ของการค้นพบส่วนบุคคล โดยกำหนดให้เราต้องเรียนรู้ใหม่เกือบทุกอย่างที่เราคิดว่าเรารู้อยู่แล้วเกี่ยวกับตัวเราเอง ดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพ ดำเนินการอย่างถูกต้อง เพื่อแก้ไขหรือต่อต้านหรือนำไปสู่การรวมความขัดแย้งต่างๆ เข้าด้วยกัน ในขณะที่เรารวมขั้วที่มีพลังที่เหลืออยู่ซึ่งปรากฏอยู่ในสถานการณ์ในชีวิตของเรา ในความสัมพันธ์ของเรา ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับคณะการสร้างสรรค์ร่วมของเรา เราจำเป็นต้องรวบรวมข้อมูลที่เพียงพอเกี่ยวกับบางสิ่งเมื่อเราอยู่ในขั้นตอนใหม่ของการค้นพบส่วนบุคคล เนื่องจากเราอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมข้อมูล และแน่นอนว่า พวกเราหลายคนรู้สึกเหมือนกำลังมีข้อมูลล้นเหลือเกี่ยวกับสถานะของความขัดแย้งและความโกลาหลในโลกภายนอก แต่นี่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการบูรณาการทางจิตวิญญาณรวบรวมข้อมูลที่เพียงพอเกี่ยวกับตัวเราในกระบวนการค้นพบความจริงทางจิตวิญญาณเป็นการส่วนตัว การเรียนรู้ว่าเราเป็นใคร เรียนรู้ความจริงที่แท้จริงเกี่ยวกับภารกิจแห่งจิตวิญญาณของเรา จุดประสงค์อันสูงกว่าของเรา สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์และถูกต้องของเราในจักรวาล เพื่อดำเนินการอย่างมีประสิทธิผลและถูกต้องเพื่อแก้ไขข้อขัดแย้งต่างๆ เหล่านี้เรากำลังรวบรวมข้อมูล เรากำลังบูรณาการข้อมูล และนี่คือเกี่ยวกับการตัดสินใจ การตัดสินใจเลือก บางส่วนไม่ใช่การกระทำและเป็นเพียงการสังเกตเหตุการณ์ผ่านการให้คำพยานด้วยความเห็นอกเห็นใจ และในบางแง่ มีระดับที่เราจะถูกกระตุ้นให้ดำเนินการ และบางครั้งก็โผล่พ้นกระบวนการกระตุ้นจิตวิญญาณนี้ผ่านการตระหนักรู้อย่างกระทันหันหรือชั่วขณะหนึ่ง ทันใดนั้นเราก็มีความศักดิ์สิทธิ์ ทันใดนั้นเราก็มีการตระหนักรู้ในตนเอง เมื่อจิตสำนึกของเราอยู่ในกระบวนการบูรณาการจุดข้อมูลที่สะสมใหม่เกี่ยวกับตัวเรา ชีวิตของเรา ความสัมพันธ์ของเรา บทเรียนของเรา และทุกสิ่งที่เป็นเนื้อหาของการสร้างสรรค์ร่วมของเรา บางครั้งเพื่อนำมาซึ่งกระบวนการบูรณาการที่มีพลังซึ่งช่วยให้เราก้าวหน้าต่อไป เราสามารถถามหรือซักถามคำถามง่ายๆ สองสามข้อในใจของเรา ระบุสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณซึ่งเป็นเรื่องใหม่สำหรับคุณในตอนนี้ คุณอยู่ท่ามกลางการค้นพบส่วนตัวของคุณเองอย่างไร ระบุและค้นหาสิ่งที่คุณพยายามจะรู้หรือคิด ไตร่ตรองเพื่อทำความเข้าใจบางสิ่งบางอย่างที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับสถานการณ์ในชีวิตของคุณ ไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่อยู่ตรงหน้าคุณในขณะนี้ การถือครองพื้นที่ และในวันนี้ ภาชนะของเราก็คือพื้นที่นี้ เพื่อสอบถามคุณจะทำอย่างไรกับข้อมูลใหม่นี้เกี่ยวกับการค้นพบส่วนตัวของคุณ คุณจะทำอย่างไรกับข้อมูลใหม่นี้ที่คุณได้รับหรือใกล้จะได้รับ คำถามเหล่านี้ พื้นที่กักเก็บนี้ช่วยคลายเนื้อหาที่อาจรู้สึกหรือสับสนหรือซ่อนอยู่ใต้หลายชั้นแล้วชั้นเล่า ซึ่งเริ่มเผยให้เห็นความชัดเจนเกี่ยวกับข้อมูลที่ก่อนหน้านี้ไม่ทราบหรือหายไปจากการรับรู้ของคุณ จากนั้นการรับรู้ที่มุ่งเน้นนี้จะช่วยให้คุณรู้วิธีการทำบางสิ่งบางอย่าง เช่น รับข้อมูล และเริ่มรู้ว่าจะดำเนินการหรือไม่ดำเนินการกับข้อมูลนั้นอย่างไร บางครั้งแค่การตระหนักรู้ถึงบางสิ่งบางอย่างในการมีส่วนร่วมอย่างมีสติก็สามารถสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงได้ บางทีคุณอาจแค่ตระหนักรู้เท่านั้น แต่คุณรู้เรื่องนี้ในรูปแบบใหม่ในขณะนี้ คุณอาจไม่จำเป็นต้องดำเนินการใดๆ ในขณะนี้ แต่คุณกำลังเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นอย่างมีสติโดยการโต้ตอบหรือมีส่วนร่วมกับความรู้และความตระหนักรู้ของคุณในขณะนั้น เราต้องการที่จะสอดคล้องกับจิตวิญญาณภายในของเราเสมอ สอดคล้องกับกฎธรรมชาติของพระเจ้า เพื่อให้งานส่วนตัวของเราได้รับความก้าวหน้าที่มีประสิทธิผล ง่ายดาย และเป็นธรรมชาติมากที่สุด ซึ่งจะขับเคลื่อนเราไปข้างหน้าอย่างสง่างามโดยมีพระประสงค์ของพระเจ้าเป็นผู้ถือหางเสือเรือ ตอนนี้พวกเราหลายคนอาจกำลังประสบกับอาการการขึ้นสู่สวรรค์เมื่อเร็วๆ นี้ซึ่งอาจหนักหนาสาหัสจากการเปลี่ยนแปลงทางแม่เหล็กนี้ คำที่เข้ามาในใจคือการกลับตัวของฝักแม่เหล็ก มีการกลับตัวของขั้วแม่เหล็กเกิดขึ้นในระดับหนึ่ง ปัญหาคือว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นที่ไหนและกับใคร เนื่องจากอาการการขึ้นสู่สวรรค์นั้นหนักมากด้วยการซ้อนทับของการเปลี่ยนแปลงทางแม่เหล็กที่ทำให้เกิดอาการปวดและปวดอย่างรุนแรงในศีรษะ กะโหลกศีรษะ หนังศีรษะ ตา หู ปาก อวัยวะรับความรู้สึกทั้งหมดของเราที่รับข้อมูลมากขึ้นเพื่อประมวลผลและทำความเข้าใจข้อมูลในชีวิต ในสภาพแวดล้อมของเรา ในโลกของเรา สิ่งนี้อาจทำให้ระบบประสาทส่วนกลางของเราทำงานหนักเกินไปด้วยการสัมผัสคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเทียมและอินทรีย์ที่ทำให้เรารู้สึกถึงอาการวิงเวียนศีรษะและเวียนศีรษะ ปวดหัวเล็กน้อย ปัญหาการทรงตัว ท้องพลิกไปมารอบๆ ความรู้สึกแบบผีเสื้อในจุดนิ่งของคุณ ดวงตาของคุณรู้สึกเมื่อยล้าและเจ็บเหมือนกำลังจ้องมองจอคอมพิวเตอร์ แม้ว่าคุณจะไม่ได้จ้องมองก็ตาม อาการปวดหู หูชั้นในยังเจ็บอีกด้วย มีความดิบเป็นความรู้สึกแบบเส้นประสาทที่เกิดขึ้นกับอวัยวะรับความรู้สึกของเรา ในขณะที่โลกภายนอกกำลังทวีความรุนแรงขึ้นจากการระเบิดของระบบกลับหัวที่ไร้สาระ